น้องโอปอพี่น้อง หายไปโดนบ่เห็นนักเทีย พระเจ้าถามหาอยู่ว่าน้องโอปอไปทางไหนเนาะเพิ่นว่า
คือบ่มาบ่
ไปทางไหนล่ะเมื่อกี้นี่
ฮะ
ไปอยู่ไสเมื่อกี้
ไปอยู่กรุงเทพ
กรุงเทพเนาะเฮ็ดงานบ่หรือไปทางไหน
แม่น
มาโดนแล้วบ่
มาเลือกตั้งพร้อม
โอ้มาเลือกตั้ง
มาแต่ก่อนเลือกตั้งพู้น
มาแต่ก่อนเลือกตั้งเลือกตั้งแล้วก็สิมาคือเก่า
ฮ้วยเลือกตั้งแล้วแต่โดนแล้วยังบ่เมือดอก
ไปเมื่ออยู่
อีกโดนเติบอยู่อีกแล้ว พ่อใหญ่นี่เลามาแซวแต่ผู้สาว
แต่เก่า ฮะ ว่าแต่เก่างัวคืองามๆมาคนงามๆน่าสิเอางัวงามๆมาขายเนาะ
งัวงามอยู่คอกอยู่ฟาร์ม
ฮะ โอ้งัวอยู่ฟาร์มอ่ะ
งัวงามอยู่ฟาร์ม
บ้านไหนฮะอยู่บ้านไหนฮะ
บ้านโนนทับช้างจ้ะ
บ้านโนนทับช้างเนาะ
บ่แจกเบอร์แล้วเด้อ
พี่น้อง
บ่แจกเบอร์แล้วเด้อ
โอ้เป็นจังได๋หันแจกเบอร์
บ่แจก
คนโทรหาหลายบ่ โอ้พี่น้องเพิ่นว่าบ่แจกเบอร์ได้งวด แต่เพิ่น
บ่โทรซื้องัวเนาะ
ฮะ
โทรไปก็บ่ซื้องัว
โอ้โทรไปบ่ซื้องัวซอยมีแต่โทรไปจีบ ให้เราคนงามเป็นซะละเห็น เอาบ่อันบ่แจกเบอร์สิฮู้บ่ว่า
เจ้าของเพจก็ส่งดีขนาดเลยเด้อ
อันบ่บอกเบอร์เขาสิโทรไปซื้องัวสิโทรไปเบอร์ใดซั่น
ไปเอานำฮ้อยธง <laughs> ไปเอานำอ้าย
บ่มาหลายนั่นน่ะแม่ลูกบ่นั่น
แม่นแม่น
แม่ลูกเท่าใด
24,500
14,500เนาะ แต่ว่าเบอร์เขาสิบ่อยากแจกบาดนี้
อืม
เป็นพุทธ
กลับไปเบิ่งอัน
ก็ไปเบิ่งเพจ
ใดเกาะอันเก่าเอออันเก่า
อันเก่าโอ้ยเก่าสดสิไปค้นหามันก็บ่เห็นเนาะมันดนมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆฮะ
เห็นเอาลง เฟซบ่หรืออิหยังเป็นคลิปสั้นสั้นเป็นไวรัล
ไว้ โอ้คนนี่ออกดีกว่าพวก
เลา บ่ถ่ายงัวล่ะเดะ
เศร้าทายงัวล่ะเดี๋ยวนี้ มันแพ้คนงามตัว เห็นคนงามอะไรมันจะขายเนาะเบอร์บ่ให้ดีติ
บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่จืดเด้พี่น้องโดนๆยัง โดนๆเห็นจังนึงเขาเจ้าถามหาอยู่ว่าน้องโอปอก็บ่เห็นไปไสเพิ่นว่า
บ่ มื้อน่ะไปดอนทอย
บ่
ไปดอนทอยอยู่
เขาว่าจั่งใดมื้อนั้นบ่วันจันทร์บ่เอาคือบ่เห็น
จันทร์ก่อน
จันทร์ก่อนพุ่นติ
จันทร์ใดบุ ไปได้แป๊บเดียวมีธุระก็เลยได้ฟ้าวมา
โอ้สามารถเนาะ
ลงรถไปปุ๊บ บ่ฮอด10 นาที
ก็ได้มาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้ามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอัน กุดเรือคำพี่น้อง พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้อง พามาสอบถามราคาควายเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ราคาควายมัน ถูกหรือแพงพี่น้อง มาเบิ่งนำกัน เพิ่นว่าราคามันอยากถูกอยู่เพิ่นว่าช่วง ก็พามาเลาะเอาเด้อพี่น้องเด้อมาหาเลาะซื้อ หาซื้ออัน งัวช่วงมันควายช่วงมันถูกให้ซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง ถ้ามันแพงมากแล้วมันซื้อไปเลี้ยงแล้วมันกำไรยาก เพราะว่าช่วงนี้ ถูกอยู่พี่น้องถูกอยู่ มาหาเราเอาพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันแล้วพี่น้องเด้อ
ว่าสิเปิดไป65ครับบาทนี่
65,000เนาะ
ครับ
แจ้งว่าล่ะราคา 65
แจ้งมาแล้ว 65,000ครับเนี่ย
สมหยังละเว้ย
ผสมโตครับผสมโตเนี่ย
ได้จักเดือนแล้ว
ผมมาได้5 เดือนเลยเด้อ
5 เดือนแล้วเนาะ
ครับ
ปล่อยใหญ่พี่น้อง
เปิดไป65ครับเนี่ย
ราคาเปิด 65มันได้ลูกจักตัวแล้ว
ครับ เพิ่นมาได้3 4เลยเด้อครับ3นี่ละ
ลูกสามเนาะ
นั่นต้องซื้อมาเนาะครับเนาะ
สูงเท่าไหร่ความสูง
เว้ยเอา40ถอยแล้วครับพอ40บวกดอก
135 หา40เนาะ
ครับ
ราคา60 65
65เปิดไว้ซื้อดอกครับต่อได้หลาย
เปิดไว้ต่อได้หลายพี่น้อง ห้องหลายขายถือก็มีเนาะ
แมนครับแมนแมนแมนตามสภาพดอกคู่มือนี่
อ๋อ พี่น้องแม่ว่าไงเด้
ครับ
ราคา65ราคานี่ตั้งต่อได้
เมื่อกี้เป็นแสนหมดเลยเนี่ย
แต่ว่าหันสมไว้แล้วเนาะ
ครับผสมตัวไว้
แต่ว่าหันบ่ประกัน
ครับ
เขายังไม่ได้ตรวจท้อง
ครับ
พี่น้องผู้ใดสนใจก็ยังโทรมาสิแม่ตัวละมื้อนี่
ได้มา4ตัวนี่ครับนี่
นี่มูล่าบ่สายมูล่า
ตัวนึงครับเปิดไป16,000นี่ครับนี่
ตัวเถิกมูล่าเนาะ
ครับ
16,000
ครับ
อันนี้เด้บักเถิกคือกันบ่นี่
เปิดไปรายละ30ครับก็ได้หลายพร้อมนี่ครับ
โอ้นี่สายละ30,000เพิ่นว่าเป็นควายผูเนาะ
ควายผู
ควายผูควายเนื้อพี่น้อง30,000อันนี้ก็แม่เนาะนี่
แมนแมนครับแมน
นี่ก็3บ่
ครับ
นี่ก็3พี่น้อง เป็นควายเนื้อควายผู เปิดไปตัวละ30,000แต่ว่าตัวแม่นี่65ราคาต่อรองได้
ต่อได้หลายทุกโตครับ
ของห้อยโลดเนาะ
ห้อยโลดดงเย็นครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
098
098
440
440
0821
0821เด้อพี่น้องเด้อห้อยโลดพี่น้อง
ครับ
ผู้ใดอยากได้เลยโทรมาสอบถามเบิ่งพี่น้องนี่ ควายเลี้ยงควายเลี้ยงพี่น้อง
ลุกคือตายขายซะแบงเลยกูส่งยากแท้
แม่ก็ลูกวะนี่ นั่นแม่ลูกวะนี่
ไปว่าเอาน้ำมันรถ
แม่ลูกกัน นี่บ่ลูกเพิ่น
ครับผม
โอ้ แม่นาง หลายไปเลยราคาเพิ่นแม่ลูกนี่
65ครับ
65เนาะ ราคา65แม่ลูก แม่นี่มาน่ะเนาะ
ครับผม
แม่นี่สูง
อุดรนะ
สมสร้างอุดรไว้ สูงเท่าไรแม่เพิ่นฮะ
125นี่แหละครับ
สูง125พี่น้องแม่เพิ่น แต่ว่าลูกสาวเพิ่นงามอยู่ ราคาแม่ลูกนี่65
ครับผม
ถ้าแยกได้บัดนี่
แยกตัวนี้ก็30
โอ้แม่นี่35
แม่มันก็30,000
แม่นี่30,000เนาะหันแยกพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสมสร้างอุดรไว้ เอออันแยกก็แยกได้อันซื้อเป็น
ต่อรองได้คือเก่า
อันซื้อแม่ลูกก็ได้ถืออยู่เก่าเนาะ
ครับผม
ราคา65แม่ลูกพี่น้อง
ครับผม
ราคาต่อรองได้ห้องห้อยเฟื่องเบอร์โทรติดต่อเขาเบอร์
087
087
255
255
1017
1017เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมสวัสดีครับ
ห้อยเฟื่องครับ
ไล่ง่วงนะ
ตอน ห้อยอ้วนห้อยยังก็ซื้อ
น้ำมนต์
ห้อยน้ำมนต์หน่อยน้ำมนต์พี่น้องห้อยดอนหน่อย จักบาทเราละ ฮะ เอา บ่รู้จังไดบัดนี้ พ่อใหญ่ว่าจักบาทซั่น
บ่รู้
บ่รู้ โอ้ยห้อยจะได้
คุณแม่อีพ่อ
ฮะ ห้อยจะได้บ่ฮู้ราคาบัดนี้ สองตัวหรือตัวเดียว
ท้องโต
สองตัว ตัวดอนนี่ ตัวดอนนี่เป็นแม่หรือผู้หรือหัวหน้า
ผู้
โอ้ทึก
ขายรูปรอ
สายรูปรอตัวผู้จักบาทแล้วราคาเพิ่น
ขายรูปรอ ราคา22
ราคาอยู่22เนาะ
ครับผม บางรายอยู่
22,000 พี่น้อง อันนี้ก็แม่ทั้งเฮา
ครับผม
อันนี้แม่
แม่ท้อง
แยกลูกบ่
แม่ท้องแม่แยกลูกครับผม
แยกลูกลูกจักตัวเหรอซ้ำนี่
หัวซี่คุณแม่คนน่ะ
โอ้ได้ลูกสี่แล้วเนาะ
ลูกซี่ได้ท้องลูกซี่ได้ท้อง
ลูกสี่ในท้องพี่น้องลูกสี่
ทำขายหรือซื้อ
ลูกยังสมยังไว้
สมบ่บ้านนี่แหละครับผม
พอบ้านๆแม่เพิ่น
พันดีอยู่ ราคาก็เป็นแสนอยู่เนี่ยเขาซื้อมา
ได้ลูกสี่ความสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
ประมาณ128
28เนาะ
128
พี่น้อง128ความสูงเพิ่นแต่ว่าลูกสี่แล้วแม่นี่ประกันท้องบ่นี่
ประกันครับผม
ตรวจแล้วไป
ยัง
ยังบ่ตรวจแต่ว่าประกันไว้
ถ้าจะเอาก็จะโจ๊กให้เบิ้งรถ
สิจกให้เบิ่งเนาะ
ครับผม
ราคาแม่นี่ดิ
เปิดไว้คู่นี่เลยเด้
โอ้แม่ลูกนี่เปิดไปเลยเนาะ
เปิดแม่ลูกนี่คู่นี่
แม่ลูกเท่าไหร่ราคาเพิ่น
45เด้ราคาย่อมเยาต่อรองได้
ราคา 45,000ราคาย่อมเยา ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อห้อยบุญชูเนาะ
ต่อรองได้ ครับผม
เบอร์โทรเขาเบอร์ได้ล่ะ
นี่ครับผม
เบอร์โทรพี่น้องห้อยบุญชู 065 316 6503บุญชูเนาะ
ครับผม
ห้อยบุญชูทางอัน
ทางวังน้ำเย็น
ทางวังน้ำเย็นเด้อพี่น้องเด้อ
เล่นสิ
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเบิ่งพี่น้อง แม่สาวหน่อยพี่น้อง งามๆเลยพี่น้อง
เอาอันผ้าแดงผูกใส่ผันแห้งงามบ่
แห้งงามแห้งบ่ พี่น้องเป็นแม่สาว ก้อยแม่สาว แม่นางหน่อยพี่น้อง สูงร้อยเท่าไหร่120ฮอดบ่ความสูงเนาะ ประมาณ20บวกๆเพิ่นว่าพี่น้อง อายุก็10 ปีก็กว่าแล้วเนาะอายุเพิ่น ราคาห้องไว้แล้วเลยราคา
9,000นี่บ่ครับห้องไว้ซื้อ
ราคา29เนาะ
ค่ะ
29หรือ19
29ค่ะ
29พี่น้อง เพิ่นว่า29,000เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าห้องไว้ซื่อดอก ราคาเนี่ยยังคุยได้เนาะ ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อห้อยยังเนาะซื้อเนาะ ผู้
จ้าซื้อหวีจ้ะ
หวีเนาะเบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
จ้า 093
093
291
291
5086ค่ะ
5086เด้อพี่น้องเด้อทางไหนบ้านเฮาฮึ
อยู่หนองเรื่องค่ะ
น้องเรื่องน้องเรื่องพี่น้อง
แถวปักขาดนะคะ
น้องเรื่องประคาดผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ มาสอบถามมาต่อรองเอาแม่นางหน่อยพี่น้อง แม่สาวพี่น้องสาวหน่อย สาวหน่อยทั้งคู่บ่เมื่อห่างตี ตัวแม่เบิดบ่ แม่เบิดพี่น้อง
แม่สาว
แม่นางแม่นางแม่สาวหน่อยพี่น้องราคาเท่าไหร่ราคาเพิ่น
ตัวหนึ่งเช่าหกตัวหนึ่งแมนตัวนั้น17,500
ตัวนี้บ่26 ตัวนั้น17พี่น้อง
17,500
17,500 กับ
9 เดือนครับ
26พี่น้อง
ตัวน้อยนะ9 เดือน
แม่นี่ก็ฮอดปีแล้วเนาะฮอดบ่
ฮอดแล้วเด้ครับ
เนาะแม่นี่26พี่น้อง แม่นี่26ราคายังต่อรองได้ แม่นี่บ่ฮอดปีเนาะ
9 เดือน10 เดือน
9 เดือน10 เดือนราคาอยู่เท่าไหร่ก็ตัวนี้
17,500ต่อรองได้
17,500พี่น้องราคานี่ต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันยืนอยู่ลมมือซื้อเด้อ
ห้ องห่างตีเนาะ
แม่นนะครับ
ห่างตีเบอร์โทรติดต่อเบอร์
098
098
097
097
7482
7482เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็
บริการส่งฟรี100 โลครับ
บริการส่งฟรีเนาะราคาเนี่ยเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้อง หนูคนบ่
เย็บตามันคือให้
มันอ่านแม่งมีจอตาม
โอ้ยไม่มีบ้านเจ้ามันคือสิกิน
บ่แม่นมันหายกินทอดหวนบ่ หรือว่าญาติซุ่มนั่นแหละ
เจ้าบ้านคาเพิ่นนี่
พอโยกอะไรเออไม่หกหาค่ะพอ
65โอ้ลูกมันขาวจนพูนอยู่
เอาวัง50,000ขายได้บ่นี่
บ่ค่ะเพิ่นให้หลายกว่านั้นล่ะค่ะ
ฮะ นายกเพิ่นซื้อสนอก50,000สนอก
ลูกผู้เลยเนาะ ลูกตัวผู้พี่น้อง
50,000ขายได้บ่
บ่ค่ะขายไม่ได้ค่ะ
เท่าไรจะขายได้
เพิ่นขึ้นมาโลดพอเพิ่นให้ 55แล้วลูกยังขายบ่ได้อยู่
เทินเพิ่นว่า
บ่
ควายแม่ลูกพี่น้อง
โอ้ยผู้ให้55แล้วมันก็ซื้อบ่ได้แล้ว
ลูกผู้ลูกผู้ ลูกแรกเพิ่นมาลูกตัวสอง
ลูกแรกค่ะตัวสองในท้องค่ะทับมาแล้วพอผ่านแล้ว
โอ้ลูก โอ้ แม่เพิ่นก็สมยังไว้นี่
ผสมหลอดกลุ่มธรรมดาค่ะ
สม ควายกลมเนาะธรรมดาเนาะแต่ว่าลูกนี่ลูกแรกพี่น้องตัวนี้ สองในท้องแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะ
แม่สูงเกือบ140ค่ะ38 39
38เนาะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ราคาเปิดไว้65ค่ะต่อได้
ราคาเปิด65เนาะราคานี่ต่อรองเลยเนาะห้อยหยังเนาะซื้อเนาะ
ค่ะ ซื้อตุ๊กค่ะ
ห้อยตุกเนาะทางใดบ้านเฮา
มาคาดค่ะ
ปากขาดเบอร์โทรติดต่อเบอร์
0624860458 ค่ะ
062486 0458ได้พี่น้องเด้อห้อยตุกทางปากขาดพี่น้อง มาจากตัวมือนี่
มาซองเนี่ยแหละค่ะ
มานี่เนาะ ผู้ใดยังหาควายเลี้ยงอยู่ก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องลูกเพิ่นลูกตัวผู้ ลูกผู้ลูกผู้คุณแม่เพิ่นพี่น้อง ราคาต่อรองเอาได้พี่น้อง แม่ลูกลูกผู้
67,000
67ราคาแม่ลูก
16,700
โดนลูกตาละ2,000ผมรู้อย่างมันจะขายตัว
16,700เพิ่นว่า นี่พี่น้อง
มันลงให้300
ลูกผู้ลูกผู้ ลูกแรกบ่หัวหน้านี่ โอ้ลูกแรกพี่น้องลูกตัวแรก ลูกผู้ลูกแรกแม่นี่สูง104เพิ่นบ่บ่ฮอดเนาะฮอดอยู่บ่104ความสูง104ลูกผู้ ลูกผู้ ลูกผู้ เพิ่นว่าราคา67ราคา67,000แม่ลูก แล้วเพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้อง ผู้พี่น้อง
ครับผม
โอ้ขาเพิ่นเป็นหยังเสียกหัด
พันเสือกเจ้าของโมยูบ่ได้เพื่อแต่เพื่ออะไรครับ
โอ้เสียกมาขามันพี่น้อง
ครับผม
เป็นควายลูกแรกบ่ล่ะ
ผมว่าประมาณบ่เกินลูกสองครับ
บ่เกินสองเนาะ
ครับผมคนหนุ่มๆลูกเถอะครับผม
ลูกติดเพิ่นมาให้ลูกแม่หรือลูกผู้ ลูกผู้พี่น้อง
สูงย่าน140อยู่ดอก
ลูกผู้
บ่ฮอดก็สิยังหน่อย
แม่เพิ่นนี่สูงเกือบ104เพิ่นว่า
ประมาณนี้ล่ะ
เล็บแข้งขาก็ดีอยู่เนาะเล็บดีอยู่
ที่จะเสือกหักขาบ่ได้เบิ่งมัน
เสียกหัดขาเพิ่นพี่น้องหางก็ยาวกายนองอยู่พี่น้อง แต่ว่าเป็นลูกผู้เนาะ
ครับผมลูก
มาจากตัวมื้อนี่
ของตัวครับผม
มาโคมนี่เนาะ
ครับ
ราคาห้องไว้เท่าไหร่ก่อน
41,000 บาท
ราคา41,000ราคานี่ต่อรองได้เนาะ
นิดหน่อยครับ
ติดนิดหน่อยพี่น้องห้อยตีด้วยเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
ห้อยตีเบอร์โทรติดต่อเบอร์
089
089
009
009
4414
4414เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ทางเซกาบบ่บ้านเฮาเซกาพี่น้อง
ซิกาครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อลูกสร้างดงบังห้องห้อยสร้าง
เออ เอาสวัสดีครับลูกพี่
ครับผมสวัสดีครับจักตัวเลยแม่ลูกลูกแม่บ่ใช่ลูกเพิ่น
นั่นลูกเทือกคุณน่ะ
โอ้ลูกเพิกพุ่นพี่น้องลูกเพิ่น
ปากคุณยางหวนอยู่คุณน่ะ
พุ่นลูกเพิ่น
38หนึ่ง
โอ้แม่ลูกนี่38,000
ครับต่อรองได้38,000น่ะ
แม่สมไปอีกแล้วไป
แม่สมนะครับประกันบอยต้วน เออประกัน7
โอ้
เดือนเลย
ประกัน7 เดือนพี่น้อง แม่สมไว้7 เดือนแล้ว ราคา 30
โอ้ยซื้อกินทุกเดียวแล้วเบียร์กระไรมิดเอ้ย
ราคา38บาทดิ
เออห้อง38ครับเปิดไว้38
ลูกตัวผู้พี่น้องนี่ลูกเพิ่นลูกผู้ห้อยสร้าง บ่
ครับ
เบอร์โทรติดต่อเบอร์
เอาเบอร์ใครเอาเบอร์ค่อยหรือเบอร์เจ้า เออเบอร์เจ้าเนาะ
โอ้ เบอร์พี่น้องพี่น้อง
เอาเบอร์ค่อยก็ได้บ่
083
083
853
853
3861
3861 ห้อยเนยเนยนี่เนาะ
จ้า จ้า
ห้อยเนยเนยเนย
โมเมนต์สโลแกนของช้างนี่สโลแกนของเนื้อได้บาทเนี่ย
ของเนยของเนยเนาะของเนยพี่น้องแต่ว่าสร้างจับไว้ซื้อ
เออ
ผู้ใดสนใจละโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกพี่ลูกพี่ขอจะสูบจังม้วนนะ
ตัวแม่เพิ่นว่า
139ครับ
แม่เพิ่นสูง139ลูกแรกหรือลูกสอง
ไว้ลูกสอง
ลูกสองเพิ่นว่าพี่น้อง
นี่แน่
แม่ลูก
ไปหน้าเรื่อย
แม่บอกใหญ่พี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่น
ครับผม
ลูกสาวแม่สมอีกไป
แม่มันเรียบร้อยครับ
โอ้แม่สมยัง
ประมาณ 4 เดือนครับ
แม่สมยังไว้
ไว้ผสมโตครับ
สมโตไว้เนาะประกันท้องบ่นี่
ประกันครับ
เพิ่นว่าม่าน4 เดือนประกันท้องพี่น้องลูกตัวแม่ลูกเป็นสาวแล้ว
ลูกเป็นสาว
ราคาเท่าไรแม่ลูกอ่ะ
ราคา101,000ครับผม
110,000พี่น้อง
ต่อได้เมิดมือบัดนี้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาต่อรอง
ต่อได้ขายรถเดียวนี่ ให้ไปตั้งแต่ 50ปี
หอยรุ่นเนาะหอยรุ่นรุ่นควายใหญ่พี่น้องเบอร์โทรติดต่อเบอร์
081
081
06
06
14
14
338
338พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อบ่
แม่เดียวแม่
แม่เดียวพี่น้อง
เขาแยกลูกมา
แม่ได้ลูกแล้วเนาะ
แม่น
สูงเท่าไหร่ความสูงเพิ่นฮะ
138 39
38 39พี่น้อง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ก็
52,000
52,000พี่น้อง 52,000ราคานี่ต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแยกลูกพี่น้อง ว่าแยกลูก ของห้อยแซกเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
093
093
215
215
3415
3415พี่น้อง
ผมนี่นะ
ห้อยแซกทั้งเชกาพี่น้องผมนี่เนาะ
ผมนั่นก็ 85 แม่นครับสูงยาวดี
นี่พี่น้อง 85คือกันเพิ่นว่าพี่น้อง
อันจังสั้นเว้าสิรถอยู่
นี่พี่น้อง นี่ลูกตัวแม่ ของห้อยแซก
บ่ได้เว้าความเดียว
ว่าลงวันนี้มึงเล่นไม่ค่อยอ่ะเบิ่งใกล้ๆได้ไหม บ่ขี้ได้ได้ค่อยแม่งสูง
85 เพิ่นว่า
พอย่างเข้ามาย่างเข้ามาเมื่อ
ยาวดี
นี่พี่น้อง
ดูควายให้ดูหางดูนางให้ดูแม่ยับเข้ามาใกล้
โอ้ งั้นเบิ่งไกลๆเด้อเพิ่นว่า
เกี่ยงมันผิว
ราคา85นี่แม่ลูก
เนี่ยมันก็สมเนี่ย
ลูกคนพี่น้องราคานี่ต่อรองเอาพี่น้องห้อยแซกเชกาเด้อพี่น้องเด้อ หูน้อยก็มันก็เข้าไปเนาะอันหูใหญ่มันเข้าได้อยู่ ควายพี่น้องเพิ่นกำลังเบิ่งกันอยู่กำลังเสกอยู่
อย่าไปใกล้มันหลาย
ควายแม่สาว
ครับตัวด้านเศร้า
ตัวนี้25ตัวนี้25
เอา6,000ไปค่าเสี่ยวใหญ่ เอาสี่ไหม ครับสี่บ่ฮอดหกครับเอา 6,000นะมึงเสี่ยว
เพิ่นต่อรองกันอยู่พี่น้อง
ลดได้บ่หลายนะ
มันมาได้จักเดือนแล้ว
ประมาณ3 เดือนครับ ครับผม รับประกันคันบ่มาเอามาคืนได้ให้ค่าเลี้ยงอีก
โอ้ยมันก็สิเลี้ยงได้หลายเดือนอยู่แล้วมันจะสิได้คืน สิรู้
ครับมันเป็นแต่เลี้ยงอยู่ครับ
ตัวสิรู้ว่าบ่มีลูกนมก็พอได้ตรงได้เต็งอย่างไรนี่เนาะ
มันคุ้ยแม่สาวครับมันลังเทื่อมันนมบัวนั่นบันได
แม่สาว
ประมาณจะเดือนแล้วมัน
ได้มันออก ประมาณ3 เดือนครับ ครับโต กล้วยอยู่คอก
แม่สาวพี่น้อง ควายเลี้ยงควายเลี้ยง
เอา 6,000นะครับ
ตัวนั้นเช้า
ราคา26 26พี่น้อง เพิ่นยังต่อรองราคากันอยู่ เพิ่นสิมาซื้อไปเลี้ยงพี่น้อง เพิ่นกำลังเช็คราคาอยู่พี่น้อง
อีหลาอยู่นำพ่อใหญ่เด้อพ่อใหญ่เลี้ยงเกี่ยหญ้าหลายๆเด้อล่ะเด้อ
สาวหน่อย จักว่าหรอ
จืดก็งามเลยพ่อ
เพิ่นว่าไง
เป็นว่า 30,000
โอ้เพิ่นว่า30,000 กับ500
500แต่ว่าพอ3เลยเดี๋ยวนี้
ลูกควายน้ำมัน
ต่อรองเอาฟังคุยกันเอาราคา
กำลังว่ากันอยู่นี่ละ
เนาะ กล้ามเป็นตะเลี้ยงอยู่ควาย พี่น้อง เพิ่นห้องไว้30,000เพิ่นยังคุยราคากันอยู่
เอา300ก็ได้พ่อไป ลูกขอทำมันละ300 ไป
ราคา 30,000พี่น้องควาย แม่นาง เพิ่นคุยราคากันนี่พี่น้องกำลังคุยกันราคากันแม่ลูก ลูกแรกเด้เนาะ
ลูกแรก
ควายลูกแรกลูกตัวแม่ นี่พี่น้อง ลูกแม่ขาวจนพูนอยู่
หาจุวนต่อรองได้
แม่มันสมอีกไปนี่
สมแล้ว
แม่ก็สมแล้ว แม่นี่สูงเท่าไรแม่เพิ่น
สูงร้อยสูงอัน90%
ร้อย เรียกกันเลย
แม่นี่สูง110 120ฮอดเศร้าอยู่บ่
ตัวนี้เป็นแพงเนาะ 130
120มันบ่ฮอดดอก30นะ นี่พี่น้องควายพันธุ์บานๆราคาเท่าไหร่ราคา
ราคา40,000
สี่ แม่ลูก40,000ราคานี่ต่อได้หลาย
ต่อรองได้
ต่อได้หลายพร้อม
แม่น ลูกกับลูกแม่
ลูกกับลูกแม่พี่น้องของห้อยยังหึ ลืมชื่อเลย
ฮะ
ห้อยยังก็หึ
ผู้ดม
ห้อยอุดมเนาะพี่น้อง ห้อยอุดม เพิ่นห้องไว้40,000แม่ลูกพี่น้องราคานี่ต่อได้
ต่อได้
เบอร์โทรติดต่อเฮาเบอร์
090
090
155
155
6680
6680ห้อยอุดม
แม่น
ทางใดบ้านเฮาหึ
นี่หลายอยู่แถว
บ้านเราอุดมนี่บ่บ้านม่วงนี่เนาะ
บ้านม่วงก็นี่ละ แม่น
บ้านม่วงเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเบิ่งพี่น้อง
ลูกแม่